โอเคค่ะ ก็สวัสดีค่ะ เย่นั่นแหละวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่สองนะคะที่ลงในช่องนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกมอายาคาชิวังวรเทพบุตรอสูรค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็เออถ้าเป็นในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นตรงกับวันที่เอ่อเจ็ดพฤษภาคมนะคะ หรือเรื่องนี้อีกเกมหนึ่งนะคะ ก็คือวันเกิดของโคกะนั่นเอง เย้ ค่ะ ก็เนื่องจากเออพรุ่งนี้นะคะ ก็วันเกิดโคกะนะคะ ก็ขอให้โคกะนะคะ ออกมาหากาชาให้เราเรื่อยๆนะคะ โคกะค่ะ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มในส่วนของกาชา birthday ของโคกะค่ะ ซึ่งเราเราว่าอดใจนานแล้วนะคะ ว่าเออเราอยากได้โคกะนะคะ โอเค ในเมื่อไม่เสียเวลานะคะ เราจะสุ่มนะคะ ให้มันได้กระดิ่งมาเลยอันนึงนะคะ ก็คือเราจะสุ่มสามครั้งนั่นเอง เพชรเราตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ เราจะสุ่มประมาณเจ็ดสิบห้าเพชรค่ะ ก็จะเหลือประมาณเอ่อสามสิบหรือยี่สิบกว่าเพชรนะคะ ก็โอเค เราจะมาทำตามสัญญากันดีกว่า ไม่ใช่ทำตามสัญญาค่ะ ก็คือเราจะมาสุ่มกันนะว่าเราจะได้โคกะหรือไม่นะคะ โอเค ลุยที่อันแรกก่อนเลยค่ะ เขียนโคกะแล้ว มาค่ะ อันแรกนะคะ ดูซิว่าเราจะเกลือหรือเปล่า น่าจะเกลืออยู่แล้วแหละ โอ้ มาค่ะ โอเค อันดับที่สอง ลุย เขียนเจ็ด โอเค <laughs> ต้องเขียนเจ็ดนะคะทุกคน ทำไมมันเกลืออย่างนี้ สงสัยดวงหมดกับ เออซอสอาร์แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เท่ามาอีกแล้วค่ะ และรอบสุดท้ายนะคะ ลุย โอ้นะโมนะโม อย่าบอกนะดวงหมดแล้ว <laughs> โอเค น่าจะเกลือนะทุกคน โอเค เกลือค่ะ นี่ค่ะ ได้กระดิ่งมาอีกอันนึงนะ ก็ <laughs> ระฆังก็เต็มด้วย โอเคค่ะ นี่ก็คือเรามาเปิดตู้กาชา
空気が湿ってる。一雨来る前に帰った方がいいんじゃない？
มาเปิดตู้กาชาในส่วนของ birthday ของโคกะนะคะ ก็โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ โคกะจัง <laughs> ค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ